อำเภอควนเนียงจังหวัดsongkhlaค่ะวันนี้นะคะช่วยตำรวจรับแจ้งว่าพบศพชายนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนนะคะในสภาพถูกรถชนหลังจากหายออกไปจากบ้านพักนะคะในโรงงานขณะที่ทางญาติเองไม่เชื่อนะคะว่าเป็นอุบัติเหตุเพราะระบุนะว่าก่อนตายมีการโทรศัพท์มาหาว่าถูกพรรคพวกของอดีตนะคะภรรยาเนี่ยรุมทำร้ายซึ่งตำรวจเองก็ไม่ระบุนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีข้อเท็จจริงอย่างไรก็บอกว่าต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดค่ะ โดยตำรวจโรงพักควนมีดจังหวัดขอไปค่ะโดยตำรวจโรงพักควนเนียงจังหวัดsongkhlaรับแจ้งนะคะจากเจ้าที่มูลนิธิกู้ภัยรัตภูมิธรรมาวาสว่าพบศพชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่บนถนนบริเวณคอสะพานข้ามคลองนะคะถนนสายเอเชียขาเข้าอำเภอรัตภูมิจังหวัดsongkhlaค่ะ ซึ่งหลังจากรับแจ้งนะคะทางเจ้าตำรวจค่ะพร้อมด้วยตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนลงไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะพบร่างผู้ตายก็คือนายประพบทองอ่อนศรีอายุ สามสิบสาม ปีค่ะมีภูมิลำเนาตามสำเนาบัตรประชาชนนะคะก็คืออยู่ที่ตำบลทุ่งตำเสาในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดsongkhlaค่ะนอนเสียชีวิตอยู่เกือบเกือบกลางถนนในสภาพแขนขาผิดรูปเอวบิดคล้ายกับการถูกรถชน นอกจากนี้นะคะจากการตรวจสอบพบว่าสวมเสื้อยืดสีเทาค่ะแล้วก็มีเสื้อยีนทับอีกชั้นนุ่งกางเกงขายาวสีดำสภาพเสื้อผ้ามีรอยฉีกขาดแต่ไม่มีรอยเลือดตามตัวแล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่บนถนนนะคะไม่มีรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าสิ่งของอื่นๆตกอยู่ในที่เกิดเหตุเบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจคาดว่าน่าจะถูกรถชนเสียชีวิต ขณะที่จากการสอบถามเจ้าที่กู้ภัยนะคะบอกว่าขณะขับรถยนต์กลับจากปฏิบัติภารกิจที่อำเภอหาดใหญ่ก็มาพบผู้เสียชีวิตรายนี้นอนอยู่บนถนนค่ะก่อนจะแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบซึ่งจากการดูสภาพศพเสื้อผ้าที่ฉีกขาดและก็แขนขาผิดรูปสันนิษฐานว่าน่าจะถูกรถชนหรือว่าพลัดตกจากรถก่อนจะถูกรถมาเหยียบซ้ำหลังเกิดเหตุนะคะแม่ของผู้ตายและก็ญาติญาติเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุเมื่อเห็นร่างของลูกชายนะคะผู้เป็นแม่ถึงกับร่ำไห้ด้วยความเสียใจและไม่เชื่อค่ะว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุรถชนโดยมีการตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะมีเงื่อนงำแอบแฝงหรือว่าอาจจะถูกอุ้มมาทำร้ายหรือไม่ ขณะที่ทางด้านแม่ผู้ตายนะคะบอกว่าลูกชายทำงานอยู่กับตัวเองค่ะแล้วก็พักอยู่ด้วยกันในโรงงานคอนกรีตแห่งหนึ่งในอำเภอบางกล่ำจังหวัดsongkhlaซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสิบกิโลเมตรโดยเป็นผู้ป่วยจิตเวชและก็เคยเข้ารับการบำบัดยาเสพติดมาเมื่อประมาณห้าเดือนก่อนแล้วก็เพิ่งจะแยกทางกับภรรยาได้ประมาณสองเดือนเศษ ซึ่งบอกว่าก่อนเกิดเหตุในช่วงค่ำนะคะลูกชายเนี่ยหายออกไปจากบ้านพักในโรงงานค่ะโดยญาติๆพยายามจะช่วยการตามหาทั้งในโรงงานในพื้นที่อำเภอบางกล่ำและบ้านญาติในตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่แต่ก็ไม่พบกระทั่งเมื่อประมาณเวลาสี่ทุ่มค่ะลูกชายโทรศัพท์มาบอกว่าอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวสี่แยกคูหา ในอำเภอรัตภูมิจังหวัด songkhla ค่ะ และก็บอกว่ากำลังถูกพรรคพวกของอดีตภรรยารุมทำร้าย อันนี้จากคำบอกเล่าของแม่ผู้ตายนะคะ แต่ว่าสู้ไม่ได้ ขอให้แม่เนี่ยช่วยไปรับด้วย แต่ว่าเนื่องจากว่ารถมอเตอร์ไซค์ยางรั่วค่ะ หรือว่ายางแบนนั่นเองนะคะทำให้ไม่สามารถออกไปรับลูกชายได้ และก็บอกให้พยายามหาทางกลับ กระทั่งมาพบค่ะว่าลูกชายนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน โดยผู้เป็นแม่นะคะบอกเล่าอีกค่ะว่าไม่เชื่อว่าลูกชายจะถูกรถชนตาย อยากให้ตำรวจสืบสวนหาข้อเท็จจริงว่ามีเงื่อนงำแอบแฝงหรือไม่ ตามที่ลูกชายมีการโทรศัพท์มาบอกว่าถูกรุมทำร้ายก่อนที่จะทราบข่าวว่าลูกชายเสียชีวิตกลางถนน อย่างไรก็ตามในส่วนของตำรวจว่ากำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุของการเสียชีวิตว่ามาจากอุบัติเหตุ หรือมีเงื่อนงำตามที่ผู้เป็นแม่ ระบุกับทางตำรวจหรือไม่นะคะ เนื่องจากว่าประเด็นนี้เนี่ยตำรวจก็ไม่มีตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งทิ้งไปนะคะ เนื่องจากว่าก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจรวมไปถึงก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะ เรื่องของเอ่อ หลักฐานต่างๆบนร่างกายของผู้ตายนะคะ ว่ามาจากการที่ถูกรถชนหรือว่าถูกทำร้ายมาก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะ